ตึง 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 สะออนครับ สะออน นี่มาเก็บเห็ดอีกแล้วครับผม มื้อนี้วันที่ 25 ครับผม เข้าโคกที่แรกเลยครับผม เข้าโคกแรกเลยครับผม เบิ่งนั่นล่ะ นี่ มากับพี่พร พี่พรก็มา
ดีค่ะ
ไปเลยครับผม เพื่อนพอแล้วครับผม สะออนซ้อนนักแน่ซะ พวกนี้ล่ะนะ โอ้ย เต้นกลางเด็กมันเด้เนาะ นี่อีกเลยครับผม พุ่นอ่ะ ข้างหนึ่ง ตัวสะออนนักแน่ซะ
เอาเหลือหน่อยเป็นไม้กับดวง
ครับผม เขาว่าที่แรกกับพ่อเลยเนาะ เก็บเลยครับผม สะออน สะออน
พี่น้องก็เด้อจ้า
เอา
เอาน้องเขาไปใส่
ครับผม มาพ้ออีกแล้วครับผม นี่ ละโงกครับผม ละโงก โอ้ย สวยงามครับ ครับผม นี่ มาเลย ป๊าด จ้ะ ขอช้อนทางนี้ซะ พี่ ยับมาทางนี้ แม่นอีกครับ ตรงนี้ ป๊าด ตัว ยะ บานหมดแล้ว นี่ อุ้ย นี่ อุ้ย ตัวสะออนทางนี้ซะ งามแท้ นี่ อุ้ย เอาเก็บ เก็บ เก็บครับผมมานี่ ครับ ป๊าด บานเบิ่งนี่ล่ะ อุ้ย ขาวจากผากเลย มา อุ้ย ซ้อนทางนี้ซะ พี่น้อง ไม่เต้นจากปากกันเลย ตึง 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 สะออนครับ สะออน พี่น้อง เอา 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 เห็นไหม สวยสวย สวย มีอีก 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 อุ้ย เห็นไหม อ้าว ตัวเดี๋ยวมีครับผม ไข่ครับพี่ โอ้ โอ้ นี่ครับผม ไข่ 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 อุ้ย สะออนครับ สะออนครับพี่ อุ้ย เจ็บ เจ็บ พี่น้อง เจ็บ เฮ้ย สวยสวย สวย ให้อีก ให้อีก เก็บเลย เก็บเลย นี่ โอ้ย อย่างสวย อย่างสวย สวยงามๆ เลยครับผม เก็บ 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 นี่ ตูติอี โอ้ย สะออนแฮง เดี๋ยว นี่สะออนแฮง โอ้ย หมาน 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 โอ้ย พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต ดอกนี่แหม มาโพดคักแท้บัดนี้ โอ้ พ่อแม่เห็ดละบัดนี้ งานนี่ ตรงนี้ โอ้ย เอาเถอะ มาเนี่ย เฮ้ย จำหน้าบ่าวได้หน่อยแล้วตรงนี้หุ่น ป๊าดโต อ่อนซ้อน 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 โอ้ย เอาเลย เอาเลย โอ้ เห็ดเขาไข่ครับเพิ่น จ้ะ ดอกงามๆ เลย โอ้ย นี่ นี่ สองดอก โอ้ โอ้ ยอดเลย โอ้ย ใหญ่ๆ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน นี่ ดอกหนึ่ง โอ้ย สวรรค์ ป๊าด พี่น้องเอ้ย มันนี่ยังละบัด โอ้ย มาโพดมาโพดเดี๋ยวบัด ขาวเต็มดินเลยบัด ป๊าดโต พุ้นล่ะ โอ้ พุ้นล่ะ โอ้ย พุ้น ครับ พุ้น โอ้ย มาโพดคักแต่บัดนี้ สะออนคักแน่ซะ ป๊าด เต็มดินเลยครับผม โอ้ย อ่อนซ้อน พี่ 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 แม่นหมด ป๊าดโต โอ้โห โอ้ พุ้นล่ะ โอ้โต โอ้ สะออน สะออน พุ้น
เป็นยังล่ะบ้าง
เห็นแล้วพุ้นน่ะ ป๊าดโต เป็นตาสะออนคักแน่ซะ อุ้ย เกิดมาก็บ่เคยพ้อเคยเห็นจักเทื่อ อันนี้ในป่าคักนี่ครับผม นี่ของแท้ของจริงนี่นี่ บ่ได้ปลูกไว้นี่ ของในป่าคักๆ ป๊าดโต สะออนแฮง เกิดซึบเลือบอยู่ตรงนี้น่ะ อู้ย อ่อนซ้อนหลาย โอ้ย มีแต่ดอกนุ่มๆ จุ่มๆ งามๆ เอ้า เจ็บ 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 เจ็บเลย เจ็บเลย โอ้ย ตูตี มาละ โอ้ย มึงเนี่ย สวยๆ งามๆ โอ้ย งามคักงามเนี่ย งามแท้งามบอก นี่ มาละ ดอกหนึ่ง นี่นะ โอ้ย สะออน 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 นี่ดอกหนึ่ง เนี่ย โอ้ย สะออนแฮง นี่ อีกหนึ่ง โอ้ย ตะออดแตะ มาละ เนี่ย โอ้ย มาละ โอ้ย งาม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  งามๆ เลยงานนี่ งามๆ เลย โอ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่อนซ้อนคักหลายนะ บ่าวได้หน่อยเพีย โอ้ย
พี่พร
นี่ครับผม มาเลยครับผม เก็บเลย เนี่ย โอ้ย สะออนแฮง นี่ สะออนแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย สะออนแฮง สะออนแฮง เบิ่งนี่ เอ้ย โอ้ย สะออนหลาย สะออนหลาย โอ้ย
จ้า
โอ้ย ตัวนี้ฟ้าวครับผม นี่ สวยๆ เจออีกแล้วครับผม เจออีกแล้ว เป็นละโงกขาวหวาน โอ้ย สะออน สะออน เก็บเลย เก็บอีก เก็บอีก โอ้ย ไปไป พี่ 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 ดอกนึงครับผม โอ้ย ดอกนี้ไหม โพดเลย เพิ่งกึ่งอยู่ โอ้ย สะออน สะออน ดอกนี้ไหม ป๊าดตัว โอ้ย ออนซ้อนคักเนี่ย เก็บเลย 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 โอ้ สะออนคักเนี่ยซะ เอา เอา เก็บ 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 เก็บเลยครับปัน โอ้ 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 โอ้ย โอ้ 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 มาแล้ว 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 พอแล้ว ตาเดียวเดี๋ยว โอ้ย